สวัสดีครับตัวนี้เป็นเพลาสาลี่ครับผมเป็นเพลาตันให้ความแข็งแรงสูงครับผมตัวนี้น้ำหนักเยอะอยู่นะประมาณ21 22กิโลนี่แหละก็ตามนี้เลยครับผมตัวดุมแน่นทั้งสองด้านนะครับผมถือว่าโอเคเลยใช้ได้หรือจะไปเปลี่ยนลูกปืนใหม่ก็แล้วแต่นะครับผมแต่เบื้องต้นก็โอเคใช้ได้เกลียวดีทั้งสองด้านนะครับผมแต่ตรงนี้อาจจะมีรอยนิดนึงนะครับผมตรง ปลายดุมนี่ครับผม ก็มีความยาวอยู่ที่100สุดปลายเพลานะครับผมสุดปลายเพลา108ครับผม108ใส่ได้ทั้ง4รูร้อยน่าจะเป็น4รูร้อยนะ4รูร้อยกับ4รู114ครับผม แต่4รูร้อยเนี่ยอาจจะแคบไปนิดนึงไม่รู้ว่าเป็นที่เขาเจาะหรือเปล่านะตามนี้เลยครับผมแข็งแรงแต่ไม่ต้องการกว้างมากเพราะส่วนมากมันจะอยู่ประมาณ125 127เนาะสุดปลายเพลาที่สาลี่ตัวใหญ่ทั่วไปตัวนี้108ครับผมแต่มันเป็นเพลาตันและก็ดุมหนาให้ความแข็งแรงไม่ต้องการที่จะเอาตัวใหญ่มากไม่ต้องการที่จะกว้างมากแต่ต้องการใช้ตัวเล็กแต่อยากได้ความแข็งแรงก็ตัวนี้โอเคเลยครับผมสำหรับสายสร้างสาย DIY สายดัดแปลงไปตามลากจูงไปตามล้อตาม 1,590 รวมส่งครับผมเพราะว่าตัวนี้น้ำหนักเยอะ <laughs> มันเป็นเพลาตันมันเป็นเพลาตันนะครับผมน้ำหนักเยอะมันก็เลยต้องแบกค่าส่งนั้นก็ 1,590 รวมส่งช่างแดง101ไม่มีปลายทางโอนและส่งเท่านั้นสวัสดีครับ